สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาทำบุญ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี่ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์พี่น้องคนบ่ค่อยหลาย
ขนาดคนไม่เยอะเลยเนี่ย
เออคนบ่ค่อยหลาย นี่คนไม่เยอะ
ค่ะพูดถึง
วันจันทร์ ไปเดิน เยอะ
แล้วไปข้างล่างก่อน
တင်ထားပေးလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your shoes. Please put on the shoe rack on the right hand side.
นี่เข้าไปข้างในเลยพี่น้องเลย
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
ถอดรองเท้าก่อนนะครับพี่น้อง
စေတီတော်သို့မလှမ်းမီကျေးဇူးပြုပြီးဖိနပ်ချွတ်ပါညာဘက်ကဖိနပ်စင်ပေါ်မှာတင်ထားပေးလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်
Before you very much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
บรรยากาศโดยทั่วไปพี่น้อง
ขอบคุณมากค่ะ
မဟာစေတီတော်သို့မ
คนก็หลั่งไหลกันมาเรื่อย
ဖိနပ်ချွတ်ပါညာဘက်ကဖိနပ်စင်ပေါ်မှာ
ๆ อากาศบ่ฮ้อนนะพี่น้องเด้อ
ကျေးဇူး
อากาศเย็นอยู่นะครับ
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your shoes.
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ววัดยอดนิยมพี่น้อง
On the right hand side.
วัดยอดนิยมอันดับหนึ่งที่คนล่างมาไปมาง่ายพี่น้อง
เข้าพระมหาเจดีย์
จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อ
ของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Before walking into Phra Maha Chedi,
เข้าไปข้างในจะเป็นร้านอาหารพี่น้อง
Please
ร้านอาหารเซเว่น
on the right hand side.
โรงแรม
Thank you very much.
เข้าไปข้างในนะครับ
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่
ก็ถือว่าคนแบบบ่ค่อยหลายเท่าไหร่พี่น้องถ้าเสาร์อาทิตย์นะโอ้ยคนแบบหลาย
မဟာစေတီတော်သို့မလှမ်းမီကျေးဇူးပြုပြီးဖိနပ်ချွတ်ပါညာဘက်က
โอ้แกงน้ำบ่อาบก็ยังบ่กลับให้ตัวน่ะ
တင်ထားပေးလို့ကျေးဇူးအများ ကြီးတင်ပါတယ်
พุ่นน่ะ แกงน้ำไม่อาบยังไม่กลับเลยนะครับ นี่
Please take off your shoes.
นี่
Please put it on the shoe rack on the right hand side.
รถแกงน้ำบ่อาบพี่น้อง
Thank you very much.
ก่อนเดินเข้าพระ
นนทบุรี
มหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
Before
นี่พี่น้อง รถ ไปๆมาๆอยู่นี่พี่น้องผู้กลับก็กลับพวกมาก็มา คนก็ไปๆมาๆคือกัน เปลี่ยนหน้ากันมาเปลี่ยนหน้ากันไป
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
บรรยากาศโดยทั่วไปพี่น้อง
ขอบคุณมากค่ะ
စေတီတော်သို့မလှမ်းမီ
ฝั่งนี้จะเป็น
ဖိနပ်ချွတ်ပါ
พระมหาเจดีย์พี่น้อง
စင်ပေါ်မှာ
แล้วก็ไปกราบไปไหว้นี่แหละอยู่ใต้พระใต้อันพระมหาเจดีย์นี่แหละองค์พระ
Walking into Phra Maha Chedi, please take
ฝั่งนี้จะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พี่น้อง
on the right hand side. Thank you very much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่าน
มาทุกจังหวัดพี่น้องเลย
วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
ฝรั่งก็มาคน จีนก็มาคนลาว พม่าเขมรมาเบิด
စေတီတော်သို့မလှမ်းမီကျေးဇူးပြုပြီးဖိနပ်ချွတ်ပါညာဘက်ကဖိနပ်စင်ပေါ်မှာတင်ထားပေးလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်
Before walking into Phra Maha Chedi, please
อันนี้มารถตู้เลยพี่น้องเลย
Please put it on the shoe rack on the right hand side. Thank you very much.
รอ
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์กรุณาถอดรองเท้าของท่านวางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ
ในบ้านก่อนพี่น้องมาแล้วนี่ พุ่นน่ะ ใส่ชุดปันพม่าพุ่นน่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ชุดไทยหรือชุดพม่าน่ะ
တော်သို့မလှမ်းမီကျေးဇူးပြု
อายุรันอุ้ย
ချွတ်ပါ ညာ ဘက်ကဖိနပ်စင်ပေါ်မှာတင်ထားပေးလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်
คุยอุ้ย
Before walking
เข้าไปข้างในพี่น้องเลย
Chedi, please take off your shoes. Please put it on the shoe rack on the
เมื่อกี้เต่าไปรวมตัวกันสี่ตัว
นี่เราว่าอยู่โฮมพี่
แต่ว่าเราก็ยังเราไม่ได้ไปถ่ายรูปเราไม่ได้ใส่รองเท้า เพิ่นกินอิ่มๆแล้วเพิ่นไปนอนเฝ้ากันแหม
อิ่มเนอะ นี่มานั่งเสาโฮมซะก่อนพี่น้องเลย โอ้ย มานั่งอยู่ร่มก่อนนะครับ เอา มาเบิ่งจุดเช็คอินพี่น้อง ผู้ใดมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้เลยพี่น้องเด้อจำไว้เด้อนะ ไปยืนอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ถ่ายรูปไปนะ จุดเช็คอินนะครับ ตรงนี้นี่สวยงามมากพี่น้อง จุดเช็คอิน บางคนก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ มันงามพี่น้องจุดนี้ไหมนี่ นักท่องเที่ยวก็ส่วนมากก็มาถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกพี่น้องเอ้ย เก็บภาพเป็นที่ระลึก มากราบมาไหว้ขอพรแล้วก็ไปพี่น้อง สู้งานกันต่อ แต่ว่าเราก็ได้มาอยู่เลยแหล้วเพราะว่าอยู่บ้านเราพี่น้องอยู่เพชรบูรณ์ เป็นวัดที่เราขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่มา ประจำเนี่ยมาอยู่เรื่อยเดือนหนึ่งมา3เที่ยว4เที่ยวพี่น้องนะผู้นี้
ทางผ่านเนาะ
ทางผ่านนั่นบ้านเรานี่ บ้านเราอยู่เพชรบูรณ์เราก็ต้องมาประจำ
แล้วก็ผ่านมาผ่านไป ก็คือจั่งเราผ่านหลวงปู่ศิลานี่แหละเนาะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็โชคดีเนี่ยพี่น้องเพราะว่าบ้านเราผ่านไปผ่านมานะคะ ผ่านวัดพอดี เราก็แวะได้เราไปเฮามาเราก็บ่ได้เสียเวลาดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทางผ่าน เราก็ มาแวะไหว้ขอพร
เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบน
เอโค
นี่จะเป็นทางขึ้นพระมหาเจดีย์พี่น้อง นี่อยู่3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้นพุ่นละ นี่ทางขึ้นพี่น้อง ทางขึ้นนะครับอุ้ยพี่น้องเห็นปะ นี่อยู่ชั้นที่1พี่น้อง ชั้นที่1นะครับนี่ ต่อไปจะขึ้นชั้นที่2บัดนี้ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ชั้นที่2ชั้นที่3สวยงามบ่พี่น้อง บรรยากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม อยู่ข้างบนมันสิ เห็นเบิดพี่น้อง พุ่นน่ะ สวยงามสวยงาม สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาทำบุญนำกันเด้อ สาธุบุญด้วยกันนะครับ นี่คนอยู่ข้างใต้พี่น้อง เป็นภูเขาพี่น้องเลย ภูเขา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งฟังพี่ก่อน พี่น้อง มุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ นี่ ไกลๆมันจะเป็น รีสอร์ทพี่น้องเป็นห้องพัก เป็นร้านชาบู เซเว่น ไกลๆพุ่น ตรงนี้ก็ ก่อสร้างยังบ่เสร็จเด้อพี่น้องนะ นี่ตรงนี้ สร้างต่อเติมไปเรื่อยๆ บรรยากาศโดยรอบ สวยงามเด้อพี่น้องเนาะ สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง สาธุบุญด้วยกันนะครับ มุมนี้ก็งามพี่น้อง คนหลายอีหลีพี่น้อง ขนาดวันทำงานเด้อน่ะ โอ้ อันนั้นแก๊งนะ ไม่อาบก็มาอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง วิวสวยอากาศดี วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วพี่น้อง ผู้ใดมาก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกพี่น้องเอ้ย วิวมันสวย อดใจบ่อยู่ พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ยังมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกเพิ่น <laughs> บรรยากาศโดยรอบ
เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องเฮ็ดบุญส่ำนี้ก่อนจ้า บ๊ายบาย